เข้าสวน ลงไร่
คุณผู้ฟังคะช่วงเข้าสวนลงไร่วันนี้นะคะยังคงพาคุณผู้ฟังไปที่บ้านสวนแพรฟาร์มอยู่ที่ตำบลแม่แฝกอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะพูดคุยกับคุณพี่ซิมโอนปัญญานะคะเจ้าของบ้านสวนแพรฟาร์มที่เลี้ยงไก่ประดู่หางดำเชียงใหม่ค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่ซิมโอน
สวัสดีครับ
ค่ะคุณพี่ซิมโอนคะเมื่อวานนี้พูดคุยและรู้จักในส่วนของไก่ประดู่หางดำเชียงใหม่ไปแล้ววันนี้มาเรียนรู้เรื่องราวของการทำฟาร์มกันบ้างเทคนิคการทำฟาร์มไก่ประดู่หางดำเชียงใหม่เริ่มต้นยังไงบ้างคะพี่
ครับ อ๋อ วิธีทำ อ่า เทคนิคในการเลี้ยงไก่ประดู่หางดำวิธีทำเขานะครับ จริงๆแล้วไก่พันธุ์ประดู่หางดำเชียงใหม่เนี่ยเขาลงทุนไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ
มันเหมาะสำหรับเกษตรกรรายย่อยและรายกลางนะครับ จะทำรายใหญ่มันก็มันก็ทำได้เพียงแต่ว่ามาอยู่ที่การจัดการว่าจะจัดการแบบไหน เช่น ผมยกตัวอย่างที่ที่กลุ่มผู้เลี้ยงไก่พื้นเมืองนะครับผมที่จริงแล้วผมจดเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับ
ค่ะ
วิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงไก่พื้นเมืองตำบลแม่แฝกอำเภอสันทรายนี่ชื่อชื่อกลุ่มนะไม่ไม่เกี่ยวกับชื่อฟาร์มเนาะ
ค่ะ
ชื่อฟาร์มก็บ้านสวนแพรฟาร์มนั่นแหละ แต่ว่าเทคนิคการเลี้ยงเนี่ยหนึ่งเราจะต้องการจัดการจะต้องหนึ่งต้นพันธุ์เป็นเรื่องใหญ่ อ่าพันธุ์ที่เราจะนำมาเลี้ยงเนี่ยเช่นประดู่หางดำเนี่ยมันเป็นพันธุ์แท้ของกรมสายพันธุ์แท้เนี่ยอันนี้พันธุ์มันดีละอ่าน้อยพันธุ์ต้องดีนะครับ การจัดการต้องดีการจัดการดีโรงเรือนหนึ่งถ้าเราจะทำโรงเรือนเราต้องคูณด้วยตารางเมตรเช่นสมมติเรามีที่ไม่เยอะนะครับอันนี้มันเกี่ยวข้องกันหมดในเทคนิคการเลี้ยงนะครับ อ่าสมมติอ่ายกตัวอย่าง อ่าโรงเรือนหนึ่งห้าสิบตารางเมตรเลี้ยงไก่ห้ามเกินห้าร้อยตัวอันนี้คือเทคนิคในการทำแต่ละโรงเรือนจะต้องมีแปลงหญ้าอย่างน้อยสองแปลง หาประตูเล้าไก่ต้องมีสองประตูอันนี้คือเทคนิคของเขาที่ที่ที่ทำนะครับที่เชียงใหม่ที่คุณทำนี้จะเลี้ยงสามร้อยสองร้อยยังไงก็ต้องต่อหนึ่งโรงเรือนจะต้องมีแปลงหญ้าอย่างน้อยให้เขาสองแปลงแปลงหญ้าไปเดินจิกกินหญ้าเล่นเนี่ยจะต้องมีหญ้าให้เต็ม ไม่ได้ว่าเป็นแต่หินแต่ดินไม่ได้นะครับอันนี้ห้ามเด็ดขาดเพราะว่าไม่มีประโยชน์ถ้าปล่อยอย่างนั้นอาจจะติดโรคได้ง่ายแต่ถ้าเรามีแปลงหญ้าหนาๆผมยกตัวอย่างอย่างเหมือนสนามฟุตบอลนะพูดง่ายเนาะมีแปลงหญ้าเขียวเนี่ยหนาๆหญ้าอะไรก็ได้ธรรมชาติก็ได้จะหามาปลูกก็ได้จะใช้หญ้าหวานหญ้าเนเปียหญ้าอะไรก็ได้ขอให้ให้ปลูกให้มันเช้ามาก็ให้อาหารในโรงในโรงนะอาหารจะผสมเองก็ได้นะครับเทคนิคการเลี้ยงไม่ยากเดี๋ยวผมจะบอกวิธีให้ก็ให้อาหารแล้วก็ปล่อยปล่อยออกเป็นหญ้าเลยเย็นมันก็เข้านอนของมันเองนะครับแต่ว่าเราต้องมีบริเวณขอบเขตให้เขาเวลาที่ปล่อยนะครับนะครับสองเรื่องความสะอาดความสะอาดโรงเรียนเลี้ยงไก่เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เขาต้องการความสะอาดเมื่อมีความสะอาดเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย การจัดการที่ดีเนี่ยมีแปลงหญ้าดูแล้วมัน มันสะอาดเนี่ยสามารถสร้างตลาดไปได้ครึ่งละผมยกตัวอย่าง สมมติว่าผมไปที่ไหนสักที่เนี่ยไปเห็นไก่ปล่อยนะครับ ถ้าไปปล่อยลงแต่หินแต่ดินมีแต่ชื้นแฉะเนี่ยผมก็ไม่อยากกิน แต่ถ้าไปเจอฟาร์มหนึ่งเนี่ยที่เขาเลี้ยงปล่อยเห็นหญ้าเขียวมันออกในแปลงหญ้ามันกินหญ้าเนี่ยเราก็อยากบริโภคอะครับ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ที่ผมแนะนำวิธีเทคนิคการเลี้ยง แล้วมันก็จะมีตลาดเข้าไปพ่วงด้วย และประการที่สองช่วงนี้อาหารสัตว์แพงมากต้องยอมรับว่าแพงนะช่วงโควิดเนี่ยแพงมาก แพงจนที่นี่ว่าขึ้นทุกอาทิตย์เลย ผมก็หาวิธีว่าเอ๊ะไก่พื้นบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้ยากเย็นอะไร สมมุติเราจะซื้ออาหารบอยเลอร์จากบริษัทมา เราก็ต้องรู้ว่าเกษตรกรต้องเรียนรู้นะครับ เทคนิคเขาเนี่ยเรียนรู้ว่าเวลามีการอบรมเจ้าหน้าที่อบรมไหนพอดีผมนี่เป็นคนที่ชอบไปอบรมเครือข่ายผมนี่นะครับเครือข่ายผมที่เลี้ยงที่เชียงใหม่เนี่ยถ้าใครไม่ไปอบรมอ่ะถือว่าคนนั้นขาด <laughs> ขาดเรียนเลยเพราะฉะนั้นต้องมีความเข้าใจว่าสมมติว่าอาหารที่โปรตีนเท่านี้เราควรจะผสมบ้านเรามีข้าวโพด
ค่ะ
อ่าเราจะผสมข้าวโพดไปกี่กี่เปอร์เซ็นต์ถ้ามีปลายข้าวอ่าเราปลูกนาเรามีมีนามีข้าวเราจะใช้ข้าวประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เราต้องเข้าใจตรงนี้แล้วก็เลี้ยงและประการที่อีกประการหนึ่งเนี่ยเทคนิคการเลี้ยงเขาเนี่ยถ้าเรามีสวนมะละกอสวนมะละกอสิบต้นยี่สิบต้นก็แล้วแต่นะครับสวนมะละกอสวนกล้วยน้ำว้าพวกนี้นะครับที่ผลผลไม้รากไม้ที่มันแก่เกินไปที่เราขายไม่ได้นะเราให้ไก่กินได้เลยเทคนิคการให้ไม่ใช่โยนให้ในเล้านะครับ
ค่ะ
หลายคนเอาโยนให้ในเล้ากินไม่หมดชื้นแฉะเราต้องคำนวณว่าไก่มีมะละกอสักสิบลูกเอาไว้นี่ให้กินห้าลูก เก็บไปพรุ่งนี้บ้างนะครับมันก็เหมือนเรากินข้าวแล้วได้กินของหวานอะไรพวกนี้นะครับเวลาเราให้เราต้องผ่าครึ่งอย่างมะละกอก็ผ่าครึ่งก็ได้เอาเสียบไม้มัดแขวนก็ได้พวกนี้มาคล้ายๆนกอะครับมันจะไปจิกกินเลย
อ๋อผ่าครึ่งก็ได้แขวนไว้ก็ได้
อ่า ใช่มันจะได้กินของที่สะอาดถ้าผ่าครึ่งก็ต้องหาถาดอะไรไปรองมันหน่อยเล่าไว้ในแปลงหญ้าเขาจะออกไปจิกกินนะครับเขาจะเอาไปไม่ต้องเอาไปโยนในเล้าถ้าในเล้าถ้ามันกินไม่หมดอ่ะมันจะมีปัญหาอ่ากินไม่หมดก็จะชื้นแฉะไก่ไปนอนมันก็จะติดโรคเนี่ยอันนี้คือเทคนิคในการทำ
คือมะละกอนี่ก็เลี้ยงได้นะคะ
ได้หมดได้หมดครับพวกนี้เป็นอาหารเขาเลยนะครับอ่าผมยกตัวอย่างอย่างตอนนี้ตอนนี้ที่แม่พริกเลี้ยงผมเนี่ยท่านมีสวนมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ด้วยซ้ำไปนะครับท่านเป็นสจนะครับเลี้ยงพันตัวนี่จะส่งจะส่งมาสุกเนี่ยมาสุกที่จะถึงเนี่ยนะครับจะส่งเข้ามาพันตัวนะครับอ่าท่านเป็นสจอยู่ที่แม่พริกถ้าผมจำไม่ผิดนะครับท่านเลี้ยงอยู่ตอนรุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่สามละ
ค่ะ
นะครับท่านเลี้ยงจะส่งมาสุกเนี่ยนะครับนี่ท่านท่านมีสวนมะละกอท่านให้มะละกอกินแล้วไก่ท่านดีมากและอีกท่านหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นอาจารย์ที่เกษียณแล้วนะครับเกษียณเมื่อปีที่แล้วเป็นครูเนาะครูโรงเรียนรัฐบาลเนี่ยนะครับจังหวัดแพร่นะครับ
ค่ะ
เมื่อเช้านี้ส่งมา อันนี้ท่านเลี้ยงมีสวนกล้วยน้ำว้า นะครับถ้าก็ใช้ลำอ่อนใช้อาหารบอยเลอร์บางส่วนแล้วก็ใช้ กล้วยน้ำว้ามะละกอบ้างให้ให้ไก่กินไก่ท่านดีมากเลยออกมาทำไมผมถึงบอกว่าดีเวลาเราเราชำแหละออกมาเรารู้เลยเรารู้ดูคุณภาพเนื้อหนังอะไรพวกนี้เขาจะสวยมาก
ค่ะ
แล้วเขาจะกินอร่อยผิดปกติเลยนะครับ
โอ้เลี้ยงจากกล้วยน้ำว้ามะละกอเนี่ยจะอร่อยเลยนะคะในส่วนของเนื้อไก่
ใช่ไปดูที่ถ้าใครอยู่ใกล้ๆแพร่ไปดูได้เลยนะครับประสานงานผมมาได้เลยผมจะให้เบอร์โทรไปแล้วท่านลองไปดูของของอาจารย์เขาอาจารย์เขาเนี่ยเขาเลี้ยงท่านไม่ได้เลี้ยงปีเดียวนะครับสามปีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้ทำผมแค่แค่ที่ผมคุยมานี่รุ่นสองรุ่นไม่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 ใช่อย่างนั้นนะ
โอ้ ค่ะ
ตอนที่ท่านเป็นอาจารย์สอนหนังสือนะท่านก็เริ่มเริ่มเลี้ยงของผมแต่ท่านเลี้ยงไม่ไม่เยอะนะครับ
ค่ะ
สี่ห้าร้อยตัวแต่ตอนนี้ท่านเลี้ยงรุ่นละพันตัว
ก็คือเอา เอาสายพันธุ์ไปจากทางพี่ซิมโอน
ทางฟาร์มผมเลยครับ
ค่ะ
และมาส่งที่นี่มาขายที่นี่เลยนะครับ
ค่ะ เลี้ยงเสร็จก็ส่งมาที่ฟาร์มของเรา
ส่งที่ฟาร์มผมเลยนะครับ
โอ้
ขนาดจากจังหวัดแพร่มาที่เชียงใหม่เนี่ยท่านส่งเมื่อเช้าเนี่ยมาลำเมื่อวันอาทิตย์ก่อนมาลำมาเที่ยวหนึ่งอาทิตย์นี้ก็มาเที่ยวหนึ่ง
ค่ะ เป็นเครือข่ายกัน ค่ะ
อ่าอาทิตย์นี้มาเที่ยวหนึ่งก็เพิ่งมาถึงเมื่อเช้าเนี่ยครับไก่ท่านดีมากนะครับผมรู้ว่าไก่ท่านดีมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วท่านของท่านสจก็ดีมากที่แม่พริกครับผมยังยอมรับเลยโอ้โหทำไมเกษตรกรมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปเนาะก็อยากให้ความรู้ว่าเออเนี่ยเรามีผลหมากรากไม้อะไรที่มันมันปลอดภัยกับสัตว์แต่ข้อห้ามนะครับนี่ข้อห้ามมันก็มีข้อห้ามนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ามีข้อห้ามมาหนึ่งถ้ามีต้นลำไยที่เราจะเอาผลหมากรากไม้เนี่ยต้องระวังเรื่องยาฆ่าแมลงเรื่องสารอะไรต่างๆ
อืม
ถ้าท่านท่านมีอย่างเงี้ยท่านจะไปเลี้ยงไก่ไม่ได้
ค่ะ
อ่ามันไม่ได้มันไม่ได้ตายนะครับมันจะสะสม
ค่ะ ค่ะ
บางทีเรานึกว่าไก่เป็นโรคที่จริงไม่ใช่เราไปพ่นยาฆ่าแมลงแมลงโดนยาฆ่าแมลงตกลงมาไก่มันเห็นแมลงไม่ได้มันก็ต้องกินเพราะมันเป็นแหล่งโปรตีนเขาแล้วมันไม่ได้ตายนะครับไก่มันจะซึมเหมือนไก่ติดโรคมันซึมกับยาที่เราพ่นมันนั่นแหละ
ค่ะ
อ่า
โอ
ผมเลย้ห้ามว่าถ้าใครเลี้ยงไก่ของผมเนี่ยห้ามเล่นเลี้ยงใต้ต้นลำไยเด็ดขาดไม่ได้
ค่ะต้นลำไยที่ใช้สารเคมีอะนะคะในการปลูก
ใช่ไม่ได้ไม่ได้อันตรายถ้าไม่ใช่สารเคมีไม่เป็นไรนะไม่ได้ห้าม
ค่ะ อา
อ่าเช่นเช่นอาหารของไก่เนี่ยเช่นจะมีกระหล่ำผักกาดอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับยุ่งกับยาฆ่าแมลงเนี่ยจะไปให้มันเด็ดขาด
ค่ะ จะทำให้ไก่ค่อย ๆ ซึมนะคะ แล้วก็
อ่าถ้าจะเป็นผักที่แมลงกินเนี่ยไม่มีปัญหาอันนี้กินได้หมดเลยจะเป็นแมลงกินเท่าไหร่ก็ได้เพราะพวกนี้มันเป็นแหล่งถ้าแมลงมันเป็นแหล่งของอาหารของไก่แล้วนะครับมันเป็นแหล่งโปรตีนเขาอีกละเพราะฉะนั้นผักท่านเป็นรูนะท่านไม่ต้องไปห่วงมันกินหมด
ป่วย ค่ะ เมื่อสักครู่พี่ซิมโอนพูดถึงเรื่องของการผสมอาหาร มีสูตรด้วยใช่ไหมคะ ทำยังไงบ้าง
อ่ามีมีครับผมผมก็ใช้ตอนนี้ตอนนี้อาหารแพงขึ้นเนาะ
ค่ะ
อาหารแพงขึ้นเอ๊ะเราจะทำยังไงให้มันลดต้นทุนเนาะไอ้ยกตัวอย่างตอนนี้ถ้าเราผสมเองอย่างผมตอนนี้ผสมเองเนี่ยมันประหยัดไปกระสอบหนึ่งกระสอบสามกิโลสี่กิโลเนี่ยเราไว้เราไว้เงินไปกิโลละบาทก็สามสิบกิโลก็สามสิบบาทอย่างผมเนี่ยใช้เยอะเนาะ
ค่ะ
ก็คือขายผมนี่ก็ถ้าผสมรุ่นหนึ่งอะที่เชียงใหม่บางบางคนก็เริ่มเริ่มเริ่มใช้กับผมเลยนะครับเขาก็ได้ได้เงินเพิ่มมาอีกพันหกร้อยบาทต่อต่อห้าร้อยตัวเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับรุ่นหนึ่งได้เงินเพิ่มมาอีกห้าร้อยบาทแทนที่จะหายไปพันหกร้อยพันห้าร้อยบาทเนี่ยกลับได้เงินคืนมาเพิ่มขึ้นมาอีกพันห้าร้อยบาทอย่างเงี้ยผสมอาหารเราก็ใช้อะไรเราไม่มีอะไรมากนะครับเราคือบางทีเราเราคิดเราอย่างผมเนี่ยตอนนี้ใช้ปลายข้าวถ้าปลายข้าวถูกก็ใช้ปลายข้าวผสมเนาะ
ปลายข้าวพ
แล้วก็พวกอ่าพวกปลาป่นพวกพรีมิกพวกกากถั่วเหลืองมันมีขายแล้วพวกนี้มันใช้จำนวนไม่เยอะ
ค่ะ
จำนวนน้อยนะครับถ้าเราไม่มีเครื่องเราก็ใช้กระบะปูนนี่ก็ได้ผสมปูนเนี่ยนะครับ กระบะเนี่ยนะครับแต่ขยันหน่อยอ่าแล้วก็ใช้จอบอะไรก็ได้กลับให้มันผสมให้มันเข้ากันดีๆเวลาเราให้อาหารสัตว์เราชอบให้ไม่ค่อยเป็นบางทีเรามีงานเนี่ยผมบอกให้ให้เครือข่ายผมว่าเวลาจะให้อาหารไก่เนี่ยจะไปเราอาหารเราผสมเองเราต้องให้น้อยๆและให้บ่อยๆเราจะไปใส่ทีเดียวให้ทั้งวัน <laughs> ไม่ได้มันเขี่ยทิ้งหมด
อืม
อ่าคนเลี้ยงไก่เนี่ยนะครับถ้าเราเลี้ยงเนี่ยถ้าเราให้อาหารไม่เป็นเนี่ยจะเสียต้นทุนสูงแต่ถ้าเราให้น้อยๆแล้วให้มันกินให้หมดนะอ่าสมมติว่าไก่เวลามันกินอาหารเนี่ยมันจะอยู่ได้อีกสามชั่วโมงมันถึงจะหิวอีก
โอ้ สาม ชั่วโมง
อ่าใช่สมมติมันกินอิ่มนะระยะสามชั่วโมงเราไม่ให้มันก็ได้แล้วก็ให้มันอีกครับเวลาเมื่อก่อนผมรีดน้ำเชื้อจะผสมเทียมนะตัวผู้เนี่ยผมจะกักอาหารไปสามชั่วโมงก็แสดงว่าอาหารเนี่ยมันจะกินมันจะอยู่ได้สามชั่วโมงมันก็จะถ่ายออกไปแล้วมันก็จะมันก็จะกินต่ออีก
ค่ะ โอ้โฮ นอกเหนือจากอาหารแล้วอะค่ะ อะไรบ้างที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษในส่วนของการเลี้ยงค่ะ
อาศัยใจการดูแลรักษาเรื่องความสะอาดของของแปลงหญ้า
ค่ะ
อ่าอย่างเช่นอันไหนก็แล้วแต่ที่ไก่กินไม่ได้อย่าไปเอาไว้ในแปลงหญ้าเด็ดขาดต้องเก็บออกทันทีเช่นอ่าเศษพลาสติกพวกหนังพวกถุงพลาสติกอะไรต่างๆที่มันปลิวเข้าไปในแปลงหญ้าแล้วต้องออกทันทีอย่าให้ไปอยู่ในนั้นเด็ดขาดต้องมีให้ให้มีแต่หญ้า <laughs> ให้มีแต่ผลไม้อย่างเดียวที่เราให้มันกินนะและน้ำเนี่ยต้องเรื่องความสะอาดเป็นเรื่องใหญ่เราถ้าเรามัดแขวนได้ยิ่งดีนะครับไก่ในเวลาผมสอนสอนเครือข่ายผมเลี้ยงเนี่ยถังน้ำนะควรจะยกขึ้นอาทิตย์ละสามนิ้ว
ค่ะ
ยกให้มันพ้นหัวไก่เลยไก่เวลามันกินน้ำมันจะต้องมันจะต้องแหงนคอมันขึ้นอ่ามันจะกินน้ำได้ดีกว่านะครับแล้วเราเข้าใจผิดบางทีผมไปเยี่ยมเครือข่ายบางทีต้องเลือกมาคุยนะเวลาเวลาไปเห็นน้ำโอ้ยถังน้ำดำปีไม่ไม่เคยล้างเลยไปวางเอาไปวางกับดินอ่าบางคนชอบเอาอิฐบล็อกไปวางแล้วเอาถังน้ำไปวางอิฐบล็อกอันนั้นเชื้อโรคทั้งนั้นอ่ะใต้อิฐบล็อกเป็นเชื้อโรคหมดอ่าถ้าเราทำเป็นราวแขวนน่ะสมมติเราแปลงหญ้าเราอยากจะแขวนน้ำเนี่ยไม่ยากครับเราก็ทำหลักสองหลักเราไม้ข้าวพาดแล้วแขวนน้ำให้เขาก็ได้
ก็ยกให้สูง สาม นิ้ว
ให้สูงครับไม่ว่าจะเป็นถังน้ำถังอาหารต้องยกให้สูงแล้วเขาจะลอดใต้ถังน้ำถังอาหารได้อันนี้ดีที่สุด
อา นี่คือการจัดการเรื่องของความสะอาด
อันนี้การจัดการเรื่องพวกนี้เทคนิคเรื่องเหล่านี้สำคัญอ่าผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ว่าถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนี่ยเราไม่ต้องมาถามว่าเอ๊ะลุงโบเราไปทำตลาดจะทำยังไงถ้าแม่ค้ามาบ้านผมนะไม่เห็นผมแปลงหญ้าผมเนี่ยผมจะมีอยู่เล้าหนึ่งติดถนนใหญ่
ค่ะ
ผมชอบปล่อยไก่ตอนเย็น
อา
เวลาฝรั่งขึ้นปลายเนี่ยเขาชอบมามาแวะถ่ายรูป
ค่ะ
อ่าอยู่ถนนใหญ่เนี่ยถ่ายรูปในฟาร์มไก่ผมเนี่ยแล้วผมก็ได้ขายให้ให้ทางไกด์ที่ที่ขึ้นไปปลายเนี่ยเขาซื้อไปตัวสองสองสามตัวไปกินนู่นน่ะ
อ้อ ค่ะ
กินที่เขาไปไปไปท่องเที่ยวเนี่ยนะครับอันนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่จับต้องได้ครับ
ที่อำเภอปาย ค่ะ ก็คือเส้นหน้าบ้านของพี่ซิมโอนเนี่ย จะเป็นเส้นที่วิ่งตรงไปที่อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน
อำเภอปายนะครับตอนนี้อ่าตามอำเภอปายตอนนี้นะครับ
อืม ค่ะ ลูกค้านี่ผ่านปุ๊บ เห็นการเลี้ยงที่สะอาด
เห็นเลยนะครับครับ
ตัดสินใจซื้อเลย
ซื้อเลยตอนนี้ผมก็มีขายยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
ค่ะ
อ่าของผมนี่มีขายยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยตอนนี้
ค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถไปซื้อในส่วนของไก่ชำแหละได้
ได้หมดครับ
ค่ะ
สมมติผมจะขายเป็นกิโล
ขายเป็นกิโล
อ่าขายส่งกิโลร้อยยี่สิบผมขายทุกวันนี้ครับ
ค่ะ เป็นไก่ชำแหละเนื้อ
ผมส่งเชียงใหม่ก็จะมีโรงแรมก็ส่งบ้างเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ส่งท็อปมาร์เก็ตก็ส่ง
ค่ะ อ๋อ ในท็อปด้วยนะคะ
ครับใช่ครับ
คุณพี่ซิมโอในส่วนของผู้ที่สนใจจะเลี้ยง เอาแบบเริ่มต้นเลยค่ะ ประมาณสัก ยี่สิบ ตัวขึ้นไปเนี่ย เงินทุนจะต้องมีเนี่ย สักกี่บาท
ยี่สิบตัวไม่ต้องเยอะครับยี่สิบตัวมันเป็นเลี้ยงรายย่อยเพื่อเหลือกินและขายเนาะยกตัวอย่างยี่สิบตัวจะเลี้ยงไปอาชีพนี่คงยากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถ้ายี่สิบตัวเนี่ยถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยเราจะไปต่อยอดอ่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันเหมาะให้ลูกเกิดมาเราก็เลี้ยง
อืม
นะครับทีนี้มันก็มีข้อจำกัดหลายข้อในการเลี้ยงแม่แม่พันธุ์นะมันมีมันมีหลายหลายอย่างที่เกษตรกรอ่าเลี้ยงคัดพันธุ์เองไม่เป็น
ค่ะ
อ่าผมแถมให้หน่อยก็ได้เผื่อท่านมีไก่บ้านอ่ายกตัวอย่างตอนนี้ท่านมีไก่บ้านอยู่ในมือท่านสามารถพัฒนาพันธุ์ไก่บ้านท่านได้อ่าเช่นถ้าจะคัดแม่พันธุ์ดีๆไว้ท่านจะคัดยังไงอ่าผมแนะนำหน่อยนะครับไม่ว่าประดู่หางดำไม่ว่าจะเป็นไก่บ้านไก่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันฟักไข่เองได้นะท่านก็ต้องคิดงี้สมมติท่านมีสิบแม่เนี่ยท่านอย่าไปใช้ตัวผู้เยอะสิบแม่เนี่ยผมให้ตัวผู้ไว้สองตัวพอตามหลักนี่เขาจะให้สิบต่อหนึ่งนะตัวมีสิบตัวผู้หนึ่งนะครับทีนี้เวลาทำรังไข่ทำให้มันลึกถ้ามีตัวเมียสิบตัวเนี่ยผมยกตัวอย่างแค่สิบตัวนะสิบตัวต้องทำรังไข่สิบรังอ่าไอตอนมันเป็นสาวเนี่ยมันจะไข่ไม่เป็น
อืม ค่ะ
ถ้าต้องไปหาลูกกอล์ฟก็ได้ลูกปิงปองก็ได้ให้มันถ้าลูกปิงปองมันเบาเนาะท่านก็เอาเอาทรายเอาหินอะไรใส่ด้านในลูกปิงปองก็ได้ใส่ติดไว้ให้มันหนักหน่อยเอาใส่ตอนตอนมันยังไม่รู้ที่ไข่นะท่านก็ไปไว้หลังละหลังละลูกละลูก
ค่ะ
<laughs> เราให้มันไข่ก่อน
อืม
อ่าพอมันมันรู้มันรู้ไข่ได้รุ่นนึงแล้วต่อไปให้มันตัววางท่านเก็บอันนั้นไว้ไว้ใช้ไว้ใช้รุ่นต่อไป
ค่ะ
อ่าเวลาทำถ้าจะคัดพันธุ์เนี่ยท่านจะรู้ได้ไงจะได้พันธุ์ดีท่านจะต้องรอให้มันฟักไข่ท่านท่านถึงจะรู้ว่าได้พันธุ์ดีหรือไม่ดีแต่ท่านต้องขยันนะหนึ่งท่านอยากได้พันธุ์ดีสมมติว่าจะเป็นไก่บ้านก็ดีไก่ประดู่หางดำก็ดีเนี่ยถ้าเวลามันฟักไข่เนี่ยท่านไปเข้าหามันในรังเลย
ค่ะ
ไปหามันในรังเอามือสอดใต้ท้องไก่ถ้าตัวเมียถ้าฟักไข่ดีนะเขาจะพองขนใส่เราเขาจะไม่วิ่งหนีไข่อ่าเราเอากระดาษเลยกระดาษก็ได้กระดาษกาวก็ได้มาแปะข้างรังรังที่หนึ่งคะแนนฟักไข่ให้คะแนนนะคะแนนห้าคะแนนคะแนนฟักไข่พอมันฟักเสร็จตัวไหนที่มันวิ่งหนีไข่นะถ้าไม่ต้องเอาไว้นะขายเลยทั้งไข่ทั้งอะไรไม่ต้องเอาไว้มันมันไม่ดีอะยังไงก็เอาพันธุ์ต่อก็จะไม่ดีถ้าสมมติว่าแม่มันฟักไข่เรียบร้อยมันฟักให้แม่มันดูให้เลี้ยงให้เราดูก่อนอ่าสมมติเราได้ห้าคะแนนคะแนนฟักไข่ละอ่ามันฟักดีไม่หนีไข่อะไรพวกนี้นะครับเราเข้าไปหามันรังไข่มันไม่วิ่งหนีเนี่ยแสดงมันฟักดี
อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าเราให้คะแนนมาห้าคะแนนละแต่ต้องให้แม่มันเลี้ยงให้เราดูก่อนมันอาจจะดีแต่พอฟักแต่เลี้ยงลูกอาจจะไม่ดีก็ได้เราก็ต้องให้มันเลี้ยงลูกให้เราดูว่ามันคุ้ยเขี่ยให้ลูกมันกินไหมมันจิกลูกมันไหมถ้ามันไม่จิกลูกมันมันคุ้ยเขี่ยให้ลูกมันกินให้ลูกมันอยู่ด้านหลังบนหลังมันได้มันไม่จิกลูกมันเนี่ยนะครับเราให้อีกห้าคะแนนคะแนนเลี้ยงลูก
ค่ะ
ตรงนี้แหละถ้าเป็นตัวเมียคัดไปเป็นพันเลยไม่มีปัญหาได้หมด
อ๋อ ค่ะ
อ่าพอมันโตมาเป็นสาวห้ามนะข้อห้ามห้ามเอาตัวผู้ที่อยู่ข้างบ้านเนี่ยข้ามมาผสมท่านจะต้องไปคัดใหม่
ค่ะ
อ่าท่านเอาตัวผู้ของท่านที่เก็บไว้นั่นนะเอาผสมท่านรู้ว่าพันธุ์เนี้ยไอ้ชุดเนี้ยท่านก็เก็บไว้ไอ้ตัวไหนที่มันมันจีไข่บ้างมันฟักแล้วขึ้นขึ้นลงลงบ้างเนี่ยไม่ไม่ดีเนี่ยไม่ต้องเอาไว้ทำพันธุ์ไม่ดีนะครับสมมติเรามีสิบแม่เนี่ยมันฟักดีห้าแม่ไม่ดีห้าแม่เนี่ยเอาไว้ห้าแม่พอแล้วเราจะได้ลูกไก่เล็กเต็มบ้านเต็มเมือง
อืม ค่ะ นี่เป็นเทคนิคเลยนะคะ เป็นเทคนิคพิเศษเลย
อันนี้งานวิจัยเลยครับ
ค่ะ
ผมทำงานวิจัยเลยนะครับไม่ใช่ว่าผมคิดเองนะผมได้มาจากผู้เชี่ยวชาญเลย
ค่ะ
งานวิจัยโดยเฉพาะเลยผมจะต้องออกทุกวันศุกร์นะครับผมทำงานวิจัยเนี่ยหกปีเต็มๆนะครับเรื่องเรื่องการฟักไข่เนี่ยนะครับไปชั่งไข่น้ำหนักไข่ในรังไข่ไข่ฟองแรกจะต้องไข่ที่ฟองแรกน้ำหนักเขาจะน้อยกว่า <laughs> ถ้าไปชั่งสมมติว่าไข่ในสิบฟองนะไปชั่งนะถ้าฟองเบาๆนะนะฟองแรก
คุณพี่ซิมโอนในส่วนของผู้ที่จะเริ่มต้นเลี้ยงจริงๆ ต้องการที่จะเป็นเครือข่ายกับเรา หรืออยากจะเริ่มต้น
ถ้าเราจะเลี้ยงเป็นเศรษฐกิจพอเพียงอย่างผมบอกเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงสิบแม่ก็พอ
ค่ะ สิบแม่ก็พอ
เลี้ยงกินและขายนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าจะเลี้ยงตลาดอย่างผมเนี่ยถ้าต้องมั่นใจว่าถ้าต่างจังหวัดเราต้องรู้ว่าเราจะเจาะตลาดแบบไหนเราจะสร้างสร้างแบรนด์แบบไหนอย่างสมมติว่าผมสร้างแบรนด์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าอาจจะไปสร้างแต่ถุงอย่างเดียวสร้างแบรนด์หมายความว่าวิธีการเลี้ยงเรา
ค่ะ
มันเข้าตาคนที่ดูเราไหมพอแม่ค้ามาซื้อตัวสองตัวเห็นไก่ออกแปลงหญ้าเขียวมันน่าสนใจมันน่าจับต้องไหมอันนี้มันก็มีส่วนนะครับ
ค่ะ
ในการทำตรงนี้
เลี้ยงแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
ผมก็ทำเมื่อก่อนผมก็ทำมาแบบนี้นะครับแต่ทีนี้พอมันโตขึ้นเราก็เราก็พัฒนาขึ้นเนาะ
ค่ะ เลี้ยงแบบเศรษฐกิจพอเพียง เงินในกระเป๋าในการลงทุนต้องเริ่มต้นสักเท่าไหร่คะพี่
ผมมันไม่กี่พันก็ได้มั้ง
หลักพันเนาะ โอ้หลักพันก็สามารถ
หลักพันไม่ต้องหลักหมื่นหลักพันก็ได้ครับ
เริ่มต้นได้
แต่เราค่อยๆเรียนรู้กันมาแล้วค่อยๆเพิ่ม
ค่ะ
นะครับผมเคยคุยกับเครือข่ายว่าสมมติว่าเราเลี้ยงรุ่นเนี้ยเราพยายามเก็บไว้บ้างเนาะงั้นเราถ้าเราไม่เก็บข้อมูลเราจะไม่รู้ว่าเราเราได้กำไรเท่าไหร่
ค่ะ
อ่าเราเราจะเลี้ยงมากจะเลี้ยงน้อยมันไม่ได้สำคัญอยู่ตรงนี้มันสำคัญอยู่ว่าเราเราเรามีการจดบันทึกไว้
ค่ะ
วันนี้เราให้อะไรไปเราให้ข้าวประมาณเท่าไหร่บางทีเราเราซื้อข้าวมาบางทีอาหารไก่ยังถูกกว่าข้าวที่เราซื้อมาให้อีกก็มีแล้วเพราะเราไม่ได้จดเราคิดเอาเองหมดทางเครือข่ายผมไม่ได้ทุกคนต้องมีการจดบันทึกไว้วันนี้ซื้ออะไรมาเท่าไหร่ถ้าได้กำไรสมมติผมยกตัวอย่างนะถ้าได้กำไรมาสองพันเขาก็จะไปใช้พันหนึ่งอีกพันหนึ่งก็เก็บไว้เป็นทุนต่อเพื่อเราจะเลี้ยงเพิ่มไงครับหลักที่ผมสอนเกษตรกรเครือข่ายผมที่เชียงใหม่นะ
ค่ะ
พันนั้นให้ใช้ผมยกตัวอย่างนะเครือข่ายผมก็จะได้แปดพันถึงหมื่นเนี่ยประมาณเนี้ยเลี้ยงสี่ห้าร้อยตัวเนี่ยแต่ละหกสิบห้าวันเนี่ยเขาก็ได้เงินเป็นหมื่นนะครับ
ค่ะ
อ่าบางคนต่ำสุดคือแปดพันแปดพันอ้าวคุณจะไปซื้อผ้าซื้ออะไรก็แล้วแต่สี่พันเอาไปเลยอีกสี่พันเก็บได้ไหมอ่าเก็บไว้เอาเป็นทุนสำรองอะไรก็ได้นะครับอ่าอย่างคุณก็ต้องตัดตัดค่าเสื่อมราคาบ้างห้าเปอร์เซ็นต์สมมติว่าถังอาหารคุณอ่ะมันมันใช้ได้กี่ปีอีกหน่อยถ้าคุณซื้อถังอาหารคุณไม่ต้องไปปวดหัวว่าจะเอาเงินไหนมาซื้อถังอาหารคุณก็เอาค่าตัดเสื่อมราคาเนี่ยไปซื้อ
ค่ะ
อันนี้ผมบอกวิธีการทำให้เนาะเราก็ไม่เราเราจะไม่เหนื่อยก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนเรื่องพวกนี้ครับเราต้องค่อยๆไปนะครับอย่าไปอย่าไปเห็นว่าเออเพื่อนเราเลี้ยงห้าร้อยเราก็จะตามเขา
ค่ะ
เพราะว่าเรามีเงินน้อยเราก็ค่อยๆขยับ
ต้องค่อยๆเริ่มต้น ค่อยเป็นค่อยไป
ใช่แล้วเราขยับได้เราเราเราไปได้ละเรารู้ว่าอ๋อถ้าลงทุนเท่านี้มันจะได้เท่านี้เราไปข้างหน้าได้ละตลาดเราก็เริ่มมีขึ้นมีขึ้นมีขึ้นคนรู้จักขึ้นเราต้องพัฒนาคุณภาพการเกษตรให้ดีผมชอบคุยกับเครือข่ายว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ในการเกษตรเนี่ยการพัฒนาด้านการเกษตรนี่เป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เทคโนโลยีคุณก็ต้องเอาอันไหนที่ใหม่ๆที่มาใช้ได้คุณต้องหาวิธีการมาใช้สองภูมิปัญญาชาวบ้านคุณก็ต้องใช้สามทางวิชาการคุณก็ต้องเอาไม่ได้เอาอย่างใดอย่างหนึ่งมันไม่สำเร็จทั้งสามอย่างทั้งสามอย่างต้องเอาได้ทั้งสามอย่าง
อืม
เราเราจะทำได้
ค่ะ นี่คือสิ่งที่ต้องพัฒนาควบคู่กับ
ถูกต้องครับ
เรื่องราวของการทำการเกษตรนะคะ
ใช่ใช่
สุดท้ายค่ะ อยากจะฝากอะไรกับคุณผู้ฟังทางบ้านบ้างคะ พี่ซิมโอน ในส่วนของการทำฟาร์มไก่ประดู่หางดำ
อ่า ผมอยากจะฝากกับพี่น้องเกษตรกรว่ามันไม่ได้ว่าคนนี้เลี้ยงเป็นหรือไม่เป็น <laughs> ผมเริ่มต้นมาจากไม่เป็นเลยไม่เป็นไม่เป็นไรขอให้เราเรียนรู้ฝากไว้นะครับถ้าเป็นนะถ้าเป็นนะผมเคยมีผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำผมเนี่ยถ้าเป็นแล้วนะครับ พยายามยอมรับคนอื่นบ้างอย่างผมนะตอนนี้ถึงแม้ว่าผมจะเลี้ยงมานานนะบางทีรุ่นน้องๆขึ้นมาหลังๆเนี่ยที่ฟาร์มเครือข่ายมาเนี่ย ผมก็ต้องฟังบ้างเหมือนลูกชายผมเนี่ยลูกชายผมตอนนี้มาช่วยฟาร์มได้สี่ห้าปีลาออกจากครูมามาช่วยผมได้สี่ห้าปีแล้วก็ตอนนี้มอบภารกิจให้ลูกชายไปเยอะละแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละผมก็เหลือแค่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ช่วยอยู่ด้านหลังอันไหนไม่เข้าใจก็พยายามพยายามสอนสอนสอนตอนนี้ท่านก็เขาก็เก่งนะอ่ารุ่นใหม่เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะครับผมก็ดีใจว่าอ่าฝากเกษตรกรว่าเครือข่ายคุณมีมันน่าจะมีกับคุณลุงคนเดียวที่อายุอายุแก่ผมหกสิบกว่านะครับ อายุหกสิบกว่าละก็ยังก็ยังยกอาหารได้สามสิบกิโลสบายสบายอยู่นะครับรุ่นหลังๆเนี่ย ผมดีใจว่า น้องๆที่จบปริญญาตรีนะที่มีความรู้พวกนี้นะครับมาเลี้ยงไก่ผมเยอะมากมาเป็นเครือข่ายคุณลุงเยอะมากที่เชียงใหม่นะครับต่างจังหวัดไม่นับนะครับ
ค่ะ
ที่เชียงใหม่อย่างน้อยไม่ต่ำกว่าห้าคนที่จบปริญญาตรี นะครับแล้วคนพวกนี้เลี้ยงได้ดีมากแล้วเลี้ยงได้มาหลายปีบางคนแปดปีบางคนสิบปี
อืม
เขาทำได้ดีมากและผมก็อาศัยพวกนี้นะครับอาศัยเด็กๆเนี่ยถึงแม้ว่าถึงแม้จะเก่ามานานแต่บางอย่างก็ต้องอาศัยเขาด้วยนะครับอันนี้นะเช่นอะไรเช่นขายทางออนไลน์ก็ต้องอาศัยพวกนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าเทคนิคการขายแล้วพวกนี้ก็ต้องอาศัยคนหนุ่มๆเข้ามาเนี่ยครับฝากไว้เนาะ
อา สอดผสานกัน ค่ะ
จะไปปิดกั้นเด็กๆหนุ่มๆนะครับอ่าสมมติว่าผมฝากเกษตรกรรุ่นแก่เนาะรุ่นแก่รุ่นผมเลยนะครับอ่าถ้าลูกหลานอยากจะทำการเกษตรอย่าไปปิดกั้นเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาจะทำได้ดีกว่าเราเยอะผมว่าเขาทำได้เยอะๆนะอย่างตอนนี้ลูกชายผมทำตลาดได้เยอะมากดีมากแม้แต่สูตรอาหารนะครับเขาเข้าคอมพิวเตอร์ปั๊บปั๊บปั๊บเขาคิดออกมาเลยว่าโปรตีนจะต้องใช้เท่าไหร่ปั๊บอันไหนถูกอันไหนจะมาใช้กับตัวไหนตัวไหนใช้ตัวไหนเขาจะทำได้หมด
ก็ เกษตรกรรุ่นใหม่ก็จะมีความเชี่ยวชาญเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรม
ถูกต้องครับ
แล้วก็ความรู้ทางด้านการตลาดแบบออนไลน์ ส่วนรุ่นของพวกเราเองก็จะมีความเชี่ยวชาญจากประสบการณ์ของการเลี้ยงนะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมค่ะ คุณผู้ฟังคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หก สาม เจ็ด ศูนย์ สอง นะคะ วันนี้ช่วงเวลาของเรามีจำกัดจริงๆ ยังอยากจะติดตามอีกหลายประเด็นทีเดียวนะคะ ในส่วนของการเลี้ยง คุณผู้ฟังสอบถามเพิ่มเติมกันไปได้ค่ะ ที่บ้านสวนแพรฟาร์มนะคะ อยู่ที่ตำบลแม่แฝก อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หก สาม เจ็ด ศูนย์ สอง ในส่วนของผู้ที่สนใจในส่วนของสายพันธุ์นะคะ แม่พันธุ์ไก่ประดู่หางดำด้วย วันนี้ขอบคุณคุณพี่โอน คุณพี่ซิมโอนปัญญาค่ะ เจ้าของบ้านสวนแพรฟาร์ม ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไผมาเยือนที่นี้ ยินดีต้อนรับด้วยน้ำใจ สมบูรณ์ เพิ่มพูนไรนาชุ่มช่ำดินแดนแคว้นถิ่นไทยงาม
เน้นย้ำหมายเลขโทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนของคุณผู้ฟังทางบ้านที่สนใจ เกี่ยวกับการเลี้ยงไก่ประดู่หางดำที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ไปกันที่บ้านสวนแพรฟาร์มค่ะ ติดต่อคุณพี่ซิมโอนปัญญานะคะ คุณพี่ซิมโอนปัญญา หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หก สาม เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หก สาม เจ็ด ศูนย์ สอง หรือเข้าไปที่ เฟซบุ๊ก ค่ะ ค้นหาคำว่าไก่ประดู่หางดำเชียงใหม่ บ้านสวนแพรฟาร์มค่ะ
หวานและยังจริงใจ สุดที่จะบรรยาย สมฤทัยเจียงใหม่เมืองงาม